สบายดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ครับ
มินตาสาวลาวจ้า
แตงโมสาวหลงทาง
ลงไปลงมาอยู่
<laughs> ดาวหลงทางว่าซั่น
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน
มันอยากหัก
ครับข้าวมื้อนี้ ปะ
แกงผักกาด
แกงผักกาดผักกาดได้ผักกาดได้ปลูกน้ำเด้ได้กินแล้วมื้อนี้
ผักกาด แม่น ได้กินแล้วกล่องหนึ่งเราได้กิน
ได้กินกล่องหนึ่งมื้อนี้
ได้กินถ้วยหนึ่ง
<laughs> กล้องละถ้วย
ส้มหมู
อันส้มหมูพ่อใหญ่บด
ส้มหมูใส่กรอก
อ่าละเอียดโพด
บดมุนพอดบ่ เว้ยบักคักเลยแล้วก็
ปวด
แล้วก็ไส้กรอก
ใส่กรอกเอ่อฮอทดอกแล้วก็ปิ้ง
ดอก
ปิ้งปิ้งน่องไก่
น้องไก่
ปิ้งขาไก่
น่องไก่น่องเมีย
ปิ้งขาไก่มาเด้อพี่น้องกินข้าว
จวดจวดกินข้าวเช้ามื้อนี้
น้ำจิ้มลูกชิ้น
ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปทำภารกิจเนาะทำภารกิจ
เจ้าเป็นอะไร
แบบ
ทานอยู่บ่
อืม
อึ๊บต้มแกงผัก
ใช่บอก
อืม
แกงผักอ่ะ
แล้วคือสิเค็มๆหน่อยนึงแหละ
ตัวนี้ส้มส้มปิ้งนะครับส้มหมูปิ้งอืม
ฟังจูแจเนาะ
แซ่บบ่ยาย
แซ่บอยู่
<laughs> ยอมรับว่า
ยายมิ้น
ยอมรับว่าเป็นยายนะไม่เฒ่าว่าซั่นเพิ่นมักเอิ้นเฒ่าเฒ่า <laughs> น้องแตงโมบ่อยากมีผู้เอิ้นเฒ่าง่ายติ
บ่บ่อยากเผาใช่ไหม
บ่อยากเฒ่า
อืม
<laughs> อยากเป็นสาวไปโดนๆ
แม่น
อืม
อืมมันก็แซ่บอยู่เดะล่ะ
แซ่บอยู่
ยามใดสิเปิดใจคือเขาน้อเนาะ
บ่เน้นเปิดใจเน้นเปิดห้อง
มักเปิดแต่ห้องว่าเด้
เขาเจ้า มาเปิดได้ห้อง
อ่า
บ่คันว่าเปิดใจก็สิว่าน้องเมียเปิดใจแล้วว่าก็สิว่าซั่นนะ
ปลูกผักปลูกเองกินเองแซ่บเอง
นักเลงพอ
แซ่บเองเฮ็ดเอง
นักเลงก็ยังไม่พอว่าซั่น
เลงพออีก
นักเลงต่อไป
ส้มเนาะ
เหลือจักห่ออันนี้
เหลือเจ็ด
เจ็ดปาดโถ่
เหลือหกบ่
เอา
เหลือหกหรือว่าเหลือเจ็ดอ่ะเหลือเจ็ดเหลือหก
เอาเจ็ดหกหกเจ็ด
อืม
เมื่อคืนนี่เหลือ
โอ้ยเลขต่อเลขต่อ
เมื่อคืนเหลือสิบเหลืออันตื่นเช้ามาเห็นเก้า
อืม
มันเอียนเนาะอันนี้
อืม
เอียนเป็นภาษาลาวเขาว่าแนวใด
อือฮึ
มันมันหยาบมันหยังบ่
แม่น มันยาก
มันผักอ่ะ ตัวทดลองนะครับเนี่ย อันกล้องแรก กล้องแรกที่อันจ้องพี่น้องเอาลง เราเอาใส่น้ำปุ๋ยหายผลเนาะ
แม่น
มันมันเนี่ยแก่มันนั่นใหญ่
มัน มันเลยแก่ งานใหญ่มันก็เลยแก่ก่อน
อายุหลายแต่ว่าตัวน้อย
อืม
ค่อย ศึกษาไปเนาะครับบ่มันมันบ่รู้จักใจเขา
จ้ำน้ำจิ้มก่อนเด้อ
จิ้มน้ำจ้ำ สุกบ่นี่
สุก
อันนั้นคือแดงแดง
น้ำจิ้มนี่เฮ็ดน้ำจิ้มลูกชิ้นนี่แซ่บนี่
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวบ่หมดมื้อแลงข้อยก็ซื้อมากินอีก
อืม อันนี้กับฮอทดอกนะ นี่น้ำจิ้มตัวเนี้ยนะครับ เข้ากัน ฝีมือน้องเมีย
คันไปอยู่บ้านก็เฮ็ดแบบนี้แหละขายอะ
เอาเฮ็ดแบบนี้ขายก็ได้เด้อเนาะ
เรามีสองสูตรเนาะ
แม่นมีสองสูตร
อันนี้สูตรมะเขือเทศ สูตรน้ำมะเขือเทศ
แม่น
เพิ่นมาเขาเจ้าจะอันเฮ็ดเอาใส่มะขาม มะขามเปียก
อืม
เฮ็ดน้ำมะขามเปียกมาใส่มันจะส้มฮ้วยๆแซ่บ
ลางคนก็บ่มัก
อันนี้ก็แซ่บ
เอาถั่ว ใส่
ตำถั่วใส่
เอาถั่วป่น
อันนี้จะแซ่บซอสซอสมะเขือเทศ
อืม
ความส้ม
ตอนเราเราขายก็พอได้ขายอยู่เดะเนาะ
ตอนข้อยไปขายลูกชิ้น ก็ใช้ได้เดะแต่ว่าเป็นลูกชิ้นของน้ำจิ้มของบริษัท
อืม
น้ำจิ้มของบริษัท เพราะมันก็แซ่บ น้ำจิ้มของเขา เห็นพ่อค้าต้องแพงแพงน้ำจิ้มมากคือมันราดพอเปียกๆมันก็แซ่บแล้ว
อืม
อ๋อใกล้ไหมตอนนี้ อืม
แต่ว่าอยากกินปานใดก็เจ็บขา
แซ่บแตลูกชิ้นอ่ะมัน
อืม
<laughs>
มันคือหยังน้อลูกชิ้น
ก็คือลูกชิ้นนั่นแหละ
มันคือลูกชิ้นอันยาวๆว่า
บ่ อืม
<laughs> มันเป็นยาวๆก็เลยแซ่บเด้
วางเบิดก่อนเถิด พ่อเป็นหยังก็
ฟ้าวกินฟ้าวไป
ไปใส่
ไปก็ไป อันนี้จะบดมนมุนโพดเนาะ
อืม
เทื่อหน้าเราบ่ต้องมุน
แล้วไปค่อยค่อยรู้
เอาบดเอาวะ
อืม
นี่เดี๋ยวใช้เครื่องแดงๆบดเอา กดจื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 ด กินผัก เติมพลัง
ส้มแท้ส้มว่า
มันหลายมื้อแล้วเด้เนาะ
เฮ็ดแข้วนะ เนาะ ใส่อัน อันนั้นนัวกว่านี้
เป็นเป็นนัวป่ะ
อืม
คั้นคือว่าตอนคั้นนะ
อืม
เพิ่นว่าคั้น คั้นให้เป็นคามือก็คือคั้นโดนๆจนสมคามือก็เป็น
อืม
คันคันบ่อยากให้สมคามือคั้นคราวเดียวพอมันเข้ากันก็เอาโลด
อืม เจ้าละมักคั้นคั้นโดนโดน
เอาไว้อันนั้นคั้น คั้นจนว่าเป็นคามือพู้นแหล้ว ซิมซิมยังเกือบส้มละ
เอ้า
อาหารเช้านะครับ ส้มหมู ฮอทดอกปิ้งน่องไก่ต้มอ่าต้มผัก นะครับมินตาเอิ้นว่าแกงผักแกงผักกาด แกงผักกาดใส่น้ำซื่อๆนี่ล่ะใส่น้ำใส่
ใส่หม้อน้ำ
อืมนี่ซื่อๆบ่มีบ่มีเนื้อมีซี้นมีหมูอิหยังทั้งสิ้นมา
อืม แกงจืด
อ่าคันบ้านเราก็เอิ้นต้มจืดนั่นล่ะ ก่อนที่เราจะ เอ่อแยกย้ายกันไป เฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะ น้องแตงโมก็มีนัดแล้วจะเริ่ม
เหนียวแซ่บ อืม
เริ่มที่จะไปออกเอ่อ
กินมันหมดเลย
ถ่ายทำนะครับ
อืม
เริ่มเข้ากองถ่ายนะครับ
สองอัน
มื้อนี้ อ่าค่อยติดตามว่าจะอยู่ในช่องไหนเนี่ยก็ยัง ก็คงจะเป็นทีมเก่าบ่แตงโม
แม่น
ทีมเก่าช่องเก่าเด้อครับก็หวนกลับไปอีกครั้งหนึ่งเนาะในการถ่ายทำละคร แล้วก็มาติดตามทางช่องของส่วนตัวของน้องแตงโมนะครับ ว่าละคร อ่าตัวใหม่จะเป็นยังไงเนาะ เอามื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนี่ย สำหรับการกินข้าวนะครับผมอ่ะเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สบายดี ให้กิน